สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ThanChannel นะครับวันนี้นะครับหากใครดูคลิปนี้อยู่นะครับท่านจะไม่พลาดนะครับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะครับใครนะครับที่กำลังมองหาสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะครับเสริมดวงมั่งคั่งมั่งมีนะครับท่านไม่พลาดคลิปนี้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับมีข่าวเป็น ข่าว เศร้าเล็กๆนะครับ ต้องบอกว่าเศร้าเล็กๆนะครับมีพัสดุตีกับ1 ชิ้นนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมได้แกะดูแล้วแหละนะครับ เป็นน้ำมันว่านนะครับที่ผมจัดโปรให้ช่วงวันเกิดนะครับ คือก็มีคนสั่ง นะครับบางคนก็มี2ชุด3ชุดก็มีนะครับแต่ช่วงหลังนี่ผมมาแถมธูปไอ้ไข่ให้นะครับในช่วงชุดแรกๆนี่ก็อาจจะได้ไม่ได้มีธูปนะครับเพราะ ผมยังหาไม่เจอนะครับ พอดีมาเจอชุดหลังนะครับก็ต้องกราบขออภัยคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้นนะครับและชุดหลังเนี่ยนะฮะผมบูชามาทั้งหมดนะฮะเยอะพอสมควรนะครับ ผมบูชามา399ผมปล่อยแค่199นะครับคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าในช่วงวันเกิดผมอยากจะทำบุญกับFC นะครับถือว่าเราได้นะครับ ทำบุญนะครับหรือเราได้ร่วมบุญกันนะครับกันมานะครับตลอดทั้งปีนะครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมผมมาตลอดนะครับและก็ สั่งบูชาว่านจากผมนะครับนะฮะ ในส่วนที่เป็นว่านมงคลเนี่ยนะฮะก็จะเป็นนะครับ ในตัวนี้ผมจะมาพูดตรงๆเลยนะครับในส่วนที่เป็นว่านมงคลเนี่ยนะฮะ ผมนะครับต้องจ้างลูกน้องแพ็คทั้งอะไรอีกนะครับในส่วนนี้ก็มีกำไรนะครับก็ให้เด็กในชุมชนเนี่ยมีรายได้นะครับและส่วนที่เป็นเครื่องรางวัตถุมงคล อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่า ผมไม่ได้อะไรนะครับแต่ต้องมาซื้อกล่องแพ็คกล่องอีกนะครับ นะฮะอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะครับอันไหนที่ผมบูชามาแล้วมันเห็นผลมันดีนะครับมันทำให้ มีปาฏิหาริย์ต่างๆเข้ามาในช่วงนั้นๆนะครับที่ผมได้ใช้นะครับสิ่งเหล่านี้ นะครับมันดีผมก็บอกว่าดีนะครับตัวไหนไม่ดีผมก็ไม่อยากแนะนำนะครับนะฮะ วันนี้มีพัสดุตีกลับมา1กล่องนะครับแต่ผมจะขอปิดรายชื่อไว้นะครับเปิดตูดดีกว่านะครับถ้าเปิดนี้มันก็จะเป็นรายชื่อนะครับนี่ฮะ นี่คนนี้นะครับเขาสั่งมา อยู่ใต้นะครับเป็นคนเดี๋ยวนะฮะ เป็นคนพัทลุงนะครับอยู่จังหวัดพัทลุงนะครับ นะฮะ คือสั่งมานี่คืออยากได้นะครับก็รวมทั้งนะครับเพื่อนฝูงของเขานะครับในตอนที่โทรมานะครับพอจำเรื่องราวได้อยู่นะครับ นะครับเพราะว่าเขาทำมาค้าขายเขาก็อยากได้สิ่งดีๆนะครับแต่สั่งไปเยอะเลยนะครับนะฮะ แต่ไม่ได้รับพัสดุนะครับ ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีอีกประมาณสัก 2-3 คนนะครับ 2-3 คนนี่แหละครับคนละขวดนะครับคือพัสดุจะตีกลับมาประมาณนะครับถ้านับเป็นขวดอยู่ประมาณเกือบ10 ขวดนะครับ ที่จะตีกลับมานะครับแต่ ตัวนี่แค่กล่องเดียวก็5 ขวดแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในแต่ผมได้แกะดูของเรียบร้อยแล้วแหละนะครับนะฮะ ก็เลยนะครับมาปล่อยต่อนะครับเพราะว่าชุดที่ผมให้ในวันเกิดมันมีธูปไอ้ไข่ด้วยนะครับ จริงๆธูปไอ้ไข่นี่ฮะแพงมากนะครับถ้าคิดเป็นเล่มเนี่ยนะ มันจะตกอยู่30 หรือ 20 บาทนี่นะฮะต่อแท่งนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับถ้าหารเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ นะฮะมันอยู่ประมาณนี้จริงๆนะครับธูปไอ้ไข่นี่แพงมากนะครับเพราะว่าผมไป บูชามาเนี่ยจาก นะครับนครศรีนะครับได้มีโอกาสไปกราบไหว้แก้บนนะครับก็เลยบูชาธูปมาธูปเนี่ยเป็นอะไรที่แพงมากนะครับทีแรกผมตกใจแต่ด้วยนะครับเราคิดว่าจะเอามาแจกแล้วนะครับไม่ว่าจะแพงแค่ไหนนะครับเราก็บูชามาเอามานะครับก็ นะฮะ มาจัดใส่ในโปรวันเกิดนะครับก็อยากให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภนะครับแล้วก็เป็นน้ำมันขวดใหญ่จาก399อีกนะครับคือคุ้มมากนะครับชุดนี้สั่งไป5 ขวดนะครับ ปลายทางก็มันชุดละ199นะครับตัวนี้นะครับหรือใครเห็นคลิปนี้อยากจะรับต่อก็รับได้เลยนะครับนะฮะ คือผมคิดว่าน่าจะ เขาน่าจะไม่รับแล้วแหละนะครับผมก็ไม่ได้ติดต่อทางเขาเลยนะครับรู้ว่าพัสดุตีกลับก็ปล่อยเลยนะครับนะฮะ แต่วันนี้นะครับ ตามคำสัญญานะครับ ใครที่รับชุดนี้นะครับ ถือว่าเป็นชุดสินน้ำใจ <laughs> แล้วกันนะครับนะฮะคือเสียดายนะครับเสียดายที่ผมบูชามา399นะครับแต่ละหลอดนะครับแต่ละขวดนะครับ คือผมอยากทำบุญนะครับ คือทาง คนที่จัดทำน้ำมันเนี่ยเขาจะมีบุญใหญ่นะครับสร้างองค์พระประธานนะครับ นะฮะ ก็เลยผมก็เลยบูชามาหมดเลยนะครับผมเห็นว่าใช้ดีใช้แล้วเห็นผลแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับของครูบาท่านนะครับนะฮะ ก็บูชามาให้ FC นะครับได้ในราคาที่ แบ่งปันได้นะครับนะฮะ ใครนะครับรับชุดนี้5อันนะครับรับหมดเลย5อันคนเดียวนะครับ เอาเสื้อไปเลยครับก่อนใครเลยนะครับเพราะว่าผมตั้งใจจะมาแจก FC อยู่แล้วนะครับนะฮะมาแจก FC นะครับ เอาเสื้อไปก่อนเพื่อนเลยนะครับใครจะรับนะครับแจ้งไซส์เลยผมให้เป็น1ตัวเป็นเสื้อร้านผมเองนะครับ ข้างหลังก็ ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นนะฮะเสื้อนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ มีสีเหลืองสี แต่ไม่มีสีดำนะครับสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวนะครับแจ้งไซส์ที่ผมได้เลยนะครับเป็นเสื้อจากทางร้านผมทำแจกทุกปีนะครับปีละ200กว่าตัวนะครับ นะฮะใครรับชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับน้ำมันว่านมงคลเนี่ย5 ขวดนะครับ ได้เสื้อเป็น1ตัวนะครับ นะฮะ ได้เสื้อเป็น1ตัวเลยนะครับและก็นะครับหลายคนนะครับสอบถามว่าไม้แย่ต้นที่ขนาดใหญ่ๆตัวนี้เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่านะครับสูงน่าจะอยู่2 เมตรนะครับต้นนี้นะครับ นะฮะแต่มันเป็นต้นแม่นะครับที่แยกหน่อออกนะครับมันก็จะมีเป็นต้นยาวนะครับดอกเพิ่งกำลังออกดอกสวยนะครับ ต้นนี้ นะครับ ตัวนี้ฟังดีๆนะครับ490ส่งฟรีนะครับ ผมบอกเลยถ้าผมมีโชคลาภมีอะไร ดีๆเข้าหาเนี่ยผมจะมา แจกให้อย่างเดียวนะครับแจกคือหน้าที่นี้ก็คือหมายถึงว่าแบ่งปันราคาเบาๆนะครับปกติต้นนี้มันก็อยู่ที่ 700-800 อยู่แล้วนะครับ เอาไปเลยนะครับ490นะครับ490แถมส่งฟรีให้ด้วยนะครับพร้อมเอกสารวิธีการปลูกการเลี้ยงคาถาบูชานะครับไปอย่างนี้เลยนะครับท่านไปถึงก็หากระถางมา ใส่เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็มีใบเอกสารฤกษ์ยามในการปลูกคาถาบูชานะครับแนบให้ทุกอย่างนะครับ ใครจะรับรีบเลยนะครับเพราะว่า ผมบูชามาเยอะมันก็จะหมดแล้วแหละนะครับนาที่เป็นชุดแถมธูปนะครับแล้วก็ตัวน้ำมันเองก็จะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้วนะครับคือหมดชุดนี้คือปีนี้ผมทำบุญใหญ่มากเพราะผมมีโชคลาภเข้าหาปังๆมากเลยนะครับหน้าที่การงานผมก็รุ่งเรืองนะครับ ผมนะครับเช่าบูชาน้ำมันว่านมาไม่รู้กี่หมื่นนะครับนะเพื่อมาปล่อยในราคา199เนี่ยฮะอันนี้ก็นะครับถือว่าเป็น น้ำใจจากผมแล้วกันนะครับคนที่บูชาต่อในหนึ่ง ทองอะไรมากมายนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับ ผมเชื่อและศรัทธาในสิ่งเหล่านี้นะครับย่อมนำพาปาฏิหาริย์นะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองต่างๆนะครับใช้แล้วเห็นผลนะครับปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมายที่โทรมาเล่าให้ผมฟังแต่ละคนแต่ละเคสนะครับเดี๋ยวผมมีเวลาว่างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับหลายๆคนนะครับบูชาไปนะครับปาฏิหาริย์ต่างก็เกิดขึ้นบางคนสั่งแล้วสั่งอีกนะครับจนจะหมดอยู่แล้วครับบางคน รับคนเดียว30ขวดก็มีนะครับสั่งรอบละ10ขวด10ขวดนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแทน Channel นะครับผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ